สวัสดีค่ะ การใช้งาน DROPOFF เราจะต้องมาตั้งค่าร้านค้าตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เปิดหน้าระบบขึ้นมาและคลิกขวามือโลโก้ WeShip ตรงนี้ค่ะ และเลือกตั้งค่าระบบ หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาให้เราใส่รายละเอียดร้านค้านะคะ เรากรอกใส่รายละเอียดลงไปได้เลย ในส่วนของที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่อยู่ในการตีกลับสินค้าค่ะ เราสามารถตั้งค่าเป็นที่อยู่ร้านค้า หรือตั้งค่าเป็นที่อยู่ของลูกค้าก็ได้ค่ะ ในส่วนของประเภทสินค้าตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกประเภทให้ตรงกับที่ลูกค้าจัดส่งได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ ในขั้นตอนถัดมานะคะ จะเป็นการตั้งค่าที่อยู่เรียกรถเข้ารับค่ะ เข้ามาที่หน้าระบบนะคะ คลิกที่อยู่และเลือกที่อยู่ผู้ส่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถเพิ่มที่อยู่ผู้ส่งได้เลยค่ะ ก็กรอกรายละเอียดลงไปตามปกตินะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ เราก็บันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาตั้งค่าที่อยู่เป็นที่อยู่หลักกันก่อนนะคะ โดยการคลิกที่รูปบ้านสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ เมื่อรูปบ้านเปลี่ยนเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเราตั้งค่าที่อยู่หลักสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการสร้างรายการ DROPOFF ค่ะ เราเข้ามาที่หน้าระบบเหมือนเดิมนะคะ แต่เรามาเลือกที่เมนู DROPOFF ค่ะ และเลือกสร้างรายการ DROPOFF ค่ะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะแสดงหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะ ในกรณีที่ผู้ส่งอะค่ะ ไม่มีการเก็บเงินปลายทาง สามารถกรอกข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากผู้ส่งมีการเก็บเงินปลายทางนะคะ จะต้องมาเพิ่มที่อยู่ใหม่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กรอกรายละเอียดลงไปได้เลย กรอกรายละเอียดเสร็จแล้วสามารถบันทึกข้อมูลได้เลยนะคะ หรือถ้าเป็นลูกค้าเก่านะคะ เราสามารถใส่เบอร์โทรเพื่อดึงข้อมูลที่อยู่เก่าได้เลยค่ะ ระบบนะคะก็จะขึ้นว่าดึงที่อยู่ของลูกค้าสำเร็จนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะ จะเป็นการใส่ที่อยู่ผู้รับค่ะ เราสามารถกรอกรายละเอียดตรงนี้ได้เลย ถ้ามีการเก็บเงินปลายทางนะคะ เราติ๊กถูกและใส่จำนวนเงินลงไปได้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพัสดุค่ะ เราสามารถเลือกโปรหรือขนส่งตรงนี้ได้เลยนะคะ และกรอกรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ จะมีการแสดงราคาทุนและราคาหน้าร้านไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นบันทึกรายการได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เราเลื่อนลงมาดูรายการที่เราสร้างไว้ค่ะ ในส่วนของราคาหน้าร้านนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาที่ด้านล่างนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าลูกค้าจะจ่ายเงินสดนะคะ หรือว่าเงินโอน และเราก็กรอกจำนวนเงินที่ลูกค้าให้มาได้เลยค่ะ ทางระบบนะคะจะคำนวณเงินทอนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของหมายเหตุนะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกรอกลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สามารถปริ้นใบปะหน้าของรายการ DROPOFF นี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาปริ้นใบเสร็จให้กับลูกค้ากันได้เลยค่ะ ตรงนี้สามารถเลือกขนาดได้เลยนะคะ พอเราเลือกขนาดไปแล้วนะคะ ระบบจะถามคำถามเราขึ้นมาว่า เราจะปริ้นและสิ้นสุดรายการเลย หรือว่าปริ้นและคงหน้านี้ไว้ อันนี้จ๋าจะเลือกเป็นปริ้นและสิ้นสุดรายการเลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรายการ DROPOFF กันนะคะ เข้ามาที่หน้าระบบแล้วนะคะ คลิก DROPOFF และเลือกรายการ DROPOFF ค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะโชว์รายการที่ลูกค้าจัดส่งกับทางเราค่ะ เราสามารถเรียกรถเข้ารับนะคะ ในหน้านี้ได้เลย เราติ๊กถูกหน้ารายการที่เราต้องการเรียกรถเข้ารับนะคะ และเลือกรถที่จะเข้ารับได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของหน้าสมาชิกค่ะ หน้านี้นะคะก็จะขึ้นสมาชิกทั้งหมดเลยที่ส่งของกับเราค่ะ และระบบของเรานะคะยังสามารถเลือกให้ส่วนลดกับลูกค้าของเราได้อีกด้วยนะคะ โดยที่คลิกปุ่มส่วนลดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกน้ำหนักที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วก็เลือกราคาที่เราจะขายให้กับสมาชิกค่ะ กำหนดเสร็จแล้วนะคะ สามารถคลิกเพิ่มส่วนลดได้เลยค่ะ รายการก็จะขึ้นมาอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ เป็นส่วนลดที่เราจัดให้กับลูกค้าค่ะ และเรายังสามารถแก้ไขได้อยู่ตลอดนะคะ หรือจะลบออกก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นหน้าของรายการสินค้าค่ะ ในหน้านี้นะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มรายการสินค้าในร้านของตัวเองได้เลยนะคะ โดยที่คลิกที่ปุ่มสีฟ้าขวามือค่ะ และกรอกรายละเอียดสินค้าที่เราจะเพิ่มเข้ามาในร้านได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็คลิกบันทึกข้อมูลได้เลยนะคะ รายการสินค้าที่เราเพิ่มไว้นะคะ ก็จะมาขึ้นในหน้าต่างนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูของการจัดส่งพัสดุที่มีรถเข้ารับเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตั้งค่าราคาหน้าร้านค่ะ เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะว่า Flash Pro B เราจะกำหนดน้ำหนักเท่าไหร่ ราคาขายเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกนะคะ รายการก็จะมาโชว์อยู่ด้านล่างเลยค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นตั้งค่ากล่องค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องที่ระบบนะคะทำการตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เราก็ยังสามารถเพิ่มกล่องได้อีกนะคะ โดยเพิ่มที่ตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยนะคะ กล่องที่เราเพิ่มใหม่อะค่ะ ก็จะรวมลงไปในรายการด้านล่างเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นรายงาน DROPOFF ค่ะ ในส่วนของเมนูนี้นะคะ ก็จะรายงานข้อมูลทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับ DROPOFF ของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายงานพัสดุนะคะ รายงานประจำวัน รายงานสถิติน้ำหนัก รายงานขายสินค้า และรายการการโอน ซี โอ ดี นั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการยกเลิกใบเสร็จนะคะ มาที่หน้าระบบนะคะ เลือก DROPOFF และคลิกรายการ DROPOFF ค่ะ พอมาที่หน้านี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกรายการที่เราจะยกเลิกได้เลยค่ะ คลิกที่ยกเลิกใบเสร็จนะคะ จากนั้นนะคะ เรากลับมากดที่สร้างรายการ DROPOFF ใหม่ค่ะ และนำเบอร์โทรรายการที่เรายกเลิกไปนะคะ มากรอกใส่ช่องค้นหาตรงนี้นะคะ พอข้อมูลขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วคลิกคำว่าเลือกพัสดุที่ยกเลิกใบเสร็จค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเลือกสินค้าค่ะ และเราก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้เลย อย่างเช่นนะคะ ราคา เราอยากจะเปลี่ยนแปลงราคาที่เราขายนะคะ จาก ยี่สิบห้า นะคะ เป็น ยี่สิบ ก็สามารถทำได้ค่ะ แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลงมาที่ปริ้นใบปะหน้าใหม่ค่ะ แล้วก็เลือกที่ปริ้นใบเสร็จใหม่ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เรากลับไปที่หน้าเดิมนะคะ และคลิกที่รายการ DROPOFF ค่ะ พัสดุที่เราแก้ไขเมื่อกี้นะคะ มันก็จะมาขึ้นใหม่ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าติดปัญหาส่วนไหนนะคะ หรือไม่เข้าใจในระบบ สามารถติดต่อแอดมินได้ตั้งแต่ แปดโมงถึง สี่ทุ่มเลยนะคะ